อ๋อนี่มันไลฟ์สดแล้วนะ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับเมื่อนี้ก็ มีเรื่องมาบอกฟังนะครับนะ เตือนภัยอีกแล้วคือเก่าแหละหลายคนว่าเว้าหลายแท้นะก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปนี้เว้าให้ฟัง คือมีหมู่โดนอีกแล้วครับ โดนแก๊งมิจฉาชีพนะโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกอีกแล้วก็เลยมาบอกให้ฟัง รูปแบบใหม่อีกแล้วครับก็พอมีรูปแบบใหม่เข้ามา มีหยังใหม่เข้ามาผมก็สิมาอัปเดตให้ฟังตลอดเว้าฟังตลอดว่า <coughs> ว่ามันมีหยังเกิดขึ้นนะก็เลยสิอัดคลิปนี้เพื่อมาเว้าให้ฟัง มันรูปแบบใหม่จั่งใดติ เมื่อก่อนมันสิเฮ็ดหลอกเราโอนเงินแม่นบ่ครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าเพิ่งเกิดมาเมื่อเมื่อเมื่อบ่บ่โดนนี่เนาะเร็วๆนี้เนาะหมู่กับหมู่ผมแต่ว่าทีแรก ไปกดลิงก์หยังก็บ่รู้ ทีแรกไปกดลิงก์หยังก็บ่รู้นะ เสียเงินไปแปดร้อยเพราะว่าเงินในบัญชีมีแค่แปดร้อยไง เออก็เลยช่างหัวมันบ่บ่เป็นหยังดอกแต่ว่านะ แล้วก็ผ่านไป สักพัก มีเงินเข้าบัญชีมาห้าหมื่นบาท มีเงินเข้าบัญชีมาห้าหมื่นบาท แต่สักพักก็มีคนโทรตามมาว่า พี่คะ หนูโอนตังผิด ช่วยโอนคืนด้วยค่ะ นี่ ถ้ามีคนโอนผิดนี่ ถ้าเราบ่โอนคืนนี่ เขาสามารถแจ้งความจับเราได้นะครับนะผิดกฎหมายนะครับนะ ดังนั้นเราต้องโอนคืนเขาแม่นบ่ครับด้วยความซื่อของเขา เขาก็ต้องโอนคืนเขา แต่โดยบ่ได้ตรวจสอบว่าเงินนั้นมาไสมาจากคนนั้นอีหลีบ่ หลายคนบ่ตรวจสอบดอกผู้ใดสิไปเสียเวลาตรวจสอบอยู่เนาะนะรู้บ่ว่าเงินนั้นมาจากใด แก๊งมิจฉาชีพ มันไปโอนมาจากบัตรเครดิตของเขานะนะ ไปโอนบัตรจากบัตรเครดิตของเขา เข้าบัญชีของเขา แล้วก็โทรบอกเขาว่าโอนเงินผิด ให้เราโอนคืนอ่าเราก็บ่รู้ว่ามัน มันอาจจะโอนมาผิด <laughs> นะเราก็เลยโอนคืนสิเสร็จเรียบร้อยเลยครับ ผ่านไปโดนเติบ พอสิมากดบัตรเครดิตเอาไปใช้ อ้าว ยอดเงินห้าบาทหมื่นบาทถูกถอนไปแล้วเออ เรียบร้อยเลยนะครับนะ นี่เป็นกลโกงใหม่ของแก๊งมิจฉาชีพ พยายามเตือนกันบ่อยากให้มันเกิดกับคนใกล้ตัวของผมนะครับนะ แต่มันก็ได้ยินตลอดนะ <coughs> ส่วนมากเขามาเว้าให้ฟังนั่นแหละ เขาเว้าต่อๆกันมา คนที่รู้จักแต่คนรู้จักเขาเว้ากันมานะนะ ก็สวัสดีหกคนตรงตอนนี้นะครับนะ อาจสิมาบ่ทันเนาะมาเว้าเรื่องเตือนภัยมิจฉาชีพครับนะอ่าเผื่อใครสงสัยหยังก็ถามสอบถามได้นะครับนะ แล้วก็พยายามอย่าไปกดลิงก์นะครับนะ ลิงก์อย่างต่างๆที่เขาส่งมา นี่ก็สิเอ่อเอ่ออ่าข้าราชการเกษียณอายุราชการคือกันนะเขาเขาบอกว่าเขาส่งลิงก์มา คุณมีเงินบำเหน็จบำนาญ ย้อนหลังนะ ซึ่งเป็นรูปของ เอ่อ หน่วยงานราชการนั่นแหละ อ้าว เพิ่นนั่นเพิ่นก็เลยกดเข้าไปลิงก์นั้นไป โดยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกกดลิงก์เพื่อสิไปอ่านข้อมูลอ่านข้อความซื่อๆน่ะเสียไปโอ้หลายล้านอยู่นะครับ ดังนั้นก็ถ้าเป็นลิงก์เป็นหยังก็อย่าไปกดนะครับ อย่าไปกดเด็ดขาด ถ้าเป็นลิงก์นะครับนะ นะ ถ้าเป็นของหน่วยงานของเรา ถ้าเป็นหน่วยงานของเราก็พยายาม อ่า โทรดีกว่า โทรคนที่รู้จัก โทรสอบถามคนที่รู้จักนะครับ ทุกมื้อนี้มัน มัน <coughs> มัน อ่า หลอกเงินเราได้ง่ายเนาะนะครับนะ ทุกมื้อนี้มันหลอกเงินเราได้ง่าย มันสามารถโอน โอนเงินเราได้ง่ายเดะ เห็นบ่ขนาดหมู่ผมนั่นบัตรเครดิต คือมันบ่สามารถโอนเข้าบัญชีของมันได้ บ่สามารถโอนเข้าบัญชีแก๊งมิจฉาชีพได้บัตรเครดิตนั่นนะ มันก็โอนเข้าบัญชีของเรานี่แหละนะ โอนบัตร โอนเงินจากบัตรเครดิตเข้าบัญชีของเรา แล้วก็โทรบอกเราว่าโอนเงินผิด ให้โอนคืนด้วย นี่หมู่ผมเพิ่งโดน เพิ่งถูกมาครับนะ มือ หมู่ผมเพิ่งถูกมา ก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งซี้ บ่อยากให้มันเกิดกับคนใกล้เคียง มัน มันอาจจะ ห้าหมื่น บาท มันอาจน้อยสำหรับบางคน แต่ว่ามันอาจจะเป็นทั้งชีวิตของบางคนก็ได้นะ ห้าหมื่น บาทนี่นะ นะ แล้วก็ลิงก์อีกอย่างหนึ่งอย่าไปกดนะครับ นี่เพิ่งแตน เพิ่งแจ้งเตือน <coughs> เพิ่งแจ้งเตือนหน้าจอผมมา <coughs> ที่เยอะมากคือเงินดิจิทัล <coughs> ลิงก์เงินดิจิทัลนี่อย่าไปกดเด็ดขาดนะครับนะ มันได้ มันถึงเวลาได้เขาประกาศเองแหละ อย่าไปกดนั้นกดนี้เพื่อเช็คประวัติว่าจะมีชื่อไหม นั่นสิ อย่าไปกดเด็ดขาดนะ ลิงก์เงินดิจิทัลนี่เยอะมากเลยนะครับนะ ส่วนมากมันเป็นของพวกมิจฉาชีพครับนะ แต่ธนาคารเขาอะ ธนาคารเขาก็พยายามหาทางแก้อยู่ว่าสิแก้ไขพวกแก๊งมิจฉาชีพนี่จั่งใด โอนเงินออกจากบัญชีได้ ได้จั่งใด พยายาม ไอ้กัน เขาพยายามยกเลิกไอ้อะไรนะ เอ่อ รหัสโค้ดเนาะ รหัสโค้ด รหัสอิหยังเขาเอิ้นนั่นแหละ พยายามยกเลิก ยกเลิกแล้วก็ไปใช้แบบใหม่ เพราะว่าแก๊งมิจฉาชีพมันใช้รหัสไอ้เชื่อมต่อจากโทรศัพท์ไง พอกดว่าลืมบัตรที่มันก็ส่งรหัสไปแม่นบ่ครับนะ กดว่าลืมบัตรมันส่งรหัสไป บัดนี้มันก็เอารหัสนั่นแหละเข้าไปทางบัญชีทางอันนั้นเรา มันสามารถเข้าโทรศัพท์เราได้ เข้าบัญชีเราได้นะครับนะ อย่าว่ามันเฮ็ดบ่ได้นะ ดังนั้นแล้วอย่าไปคุยเล่นๆกับมัน เวลามันโทรมา เอ้ย คุยเล่นแกล้งมัน อันนั้นล่ะคุณ คุณกำลังตกหลุมมันแล้วครับ คุณกำลังหลงกลของมันแล้ว มันคุยกับเราเพื่อว่าสิถ่วงเวลาเพื่อสิไอ้ใช้อีกเครื่องหนึ่งเข้าไปเจาะข้อมูลของเรา เอ้ย มันเข้าบ่ได้ดอก มันเข้าบ่ได้ดอก เข้าได้นะครับนะ โดนมาหลายคนแล้ว ถูกไปหลายคนแล้วนะ ก็เลยมาเว้าเตือนสู่ฟังดอกว่านะ มัน ก็บ่อยากให้เกิดกับคนใกล้ตัวครับนะมันมันสามารถเข้าโทรศัพท์เขาได้นะเข้าแอปธนาคารในโทรศัพท์ของเขาได้นะสามารถเฮ็ดทุกอย่างในโทรศัพท์ของเขาได้นะพวกนี้นะดังนั้นแล้วก็อย่าไปคุยเล่นกับมันถ้าสิคุยเล่นทางที่สิคุยเล่นสิอัดคลิปวิดีโอไปลง TikTok ถ่ายลงถ่ายรูปซั่นเฮ็ดได้ด้วยการปิดอินเทอร์เน็ตนะครับอันดับแรกปิดอินเทอร์เน็ตก่อนก็แล้วก็คุยเล่นคุยนั่นกับมันได้แต่ว่าอย่าไปคุยโดยบ่อินเทอร์เน็ตเพราะว่ามันสิใช้อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์เราเนี่ยเข้าไปเจาะไอ้ข้อมูลบัญชีข้อมูลหยังต่างๆของเราอะนะครับนะพอมันพอโทรศัพท์เรามีอินเทอร์เน็ตมันก็สามารถบ่สามารถเจาะข้อมูลเราได้นะครับนี่ก็มาฝากมาเตือนกันเนาะครับเนาะก่อนไปเฮ็ดงานเหลือเวลาอีกสิบนาทีตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบนาฬิกาผมตั้งผมตั้งไว้ล่วงหน้าประมาณสิบนาทีนะก็สวัสดีคนเบิ่งทุกคนนะครับนะคือบ่มีคอมเมนต์พุ่นน่ะลองคอมเมนต์ให้ผมเบิ่งหน่อยครับคนที่เบิ่งอยู่นะเพราะว่าผมก็บ่รู้คือกันว่าผมบ่ได้โหลดไลฟ์โดนแล้วเนาะก่อนไปเฮ็ดงานครับก็เลยมาเว้าสู่ฟังมาเตือนภัยดอกว่านะอันไหนเป็นประโยชน์ก็มาเว้าสู่ฟังบางคนว่าเอ้ยคือเว้าหลายแท้คือเว้านั่นแท้อ้าวคันบ่เว้ามันก็บ่ฉลาดขึ้นเนาะคันบ่ฟังมันก็บ่ฉลาดขึ้นเดะคนเราฉลาดด้วยการฟังการการอ่านนั่นแหละส่วนมากสิไปอ่านก็บ่อ่านเดะคนเราซุมื้อนี้บ่อ่านหนังสือแล้วแต่ไปก็ต้องอาศัยการฟังนั่นแหละก็เบิ่งผมกินข้าวไปก็ฟังผมเว้านำอย่างน้อยก็อ่าร้อยคนมีคนฟังจักคนหนึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วดีกว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเลยแม่นบ่ครับนะเพราะว่าผมก็บ่ได้ไปนั่งนำซุมื้อเนาะว่าเฮ้ยอย่าไปกดลิงก์นี้นะลิงก์นี้เข้ามาอย่าไปกดนะหัวหัดหิวแล้วเหรอฮะรอแป๊บนึงมันร้อนอยู่นี่ต้มข้าวให้หมาเสร็จแล้วต้มข้าวต้มให้หมาโอ้ใส่ลูกชิ้นพร้อมเนี่ยนี่ต้มข้าวต้มให้หมาแต่คนกินกับทอดไข่ครับ <laughs> คนกินกับทอดไข่หมากินข้าวกินข้าวต้มนะเนี่ยด้วยนั่นแหละก็แล้วนั่นแหละก็เลยมาเตือนภัยมันไอ้คือจังอันนี้กันไอ้รถเอ่อหลายๆปีก่อนนั่นสิได้ยินข่าวว่าเด็กน้อยตายในรถนะเด็กนักเรียนตายในรถตายในรถตู้รถรับส่งนักเรียนแม่นบ่ครับบ่มีผู้ใดออกมาเว้าดอกบ่มีผู้ใดมาบอกเจ้าดอกว่าเอ้ยรถตู้โรงเรียนเราก็มีทำไมไม่ให้เด็กลองขึ้นไปอยู่ในรถแล้วลองช่วยตัวเองดูมีบ่มีโรงเรียนใดเฮ็ดบ่ครับบ่มีนะผมพยายามสิบอกตลอดว่าเอ้ยลองเฮ็ดเบิ่งแหวงรถโรงเรียนก็มีรถโรงเรียนเราก็มีทำไมไม่ให้เกณฑ์เด็กเข้าไปนั่งบนรถแล้วก็ลองช่วยตัวเองดูลองหาวิธีเปิดว่าถ้าติดอยู่ในรถต้องช่วยตัวเองยังไงอ่าบีบแตรบีบแตรถ้าแตรไม่ดังพยายามเปิดประตูเปิดยังไงคือบ่สอนเด็กน้อยผมพยายามสิบอกตลอดนะ พอเจ้าคิดเบิ่งว่ามันมันซั่วคนสิตายมันอยู่ในรถมันร้อนมันขาดอากาศอากาศหายใจซั่วสิตายมันทรมานทุรนทุรายขนาดใดเจ้าคิดเบิ่งอะเด็กน้อยเนาะน่าสงสารขนาดใดศพแล้วศพเล่าที่ต้องมาตายเพราะติดอยู่ในรถตู้รถรับส่งนักเรียนแม่นบ่ครับอันนี้บ่ได้เว้าเกินจริงนี่เป็นเรื่องจริงบ่มีคนมาบอกบ่มีคนมาสอนนะผมพยายามสิบอกตลอดว่าเอ้ยเฮ็ดจั่งซี้ได้บ่เฮ็ดได้นะมันบ่เสียเวลาหยังเลยนะนะไอ้คืออิหยังที่เขาว่าโครงการไอ้ลดลดลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อิหยังของเขานะอันนี้ก็น่าสิบรรจุได้นะการช่วยชีวิตเด็กๆที่ติดอยู่ในรถตู้รถเก๋งรถหยังก็ได้รถรถตู้โรงเรียนมีแล้วบ่นะถ้ารถตู้โรงเรียนบ่มีก็รถเก๋งก็ได้นะรถรับส่งนักเรียนนั่นแหละรถรับส่งนักเรียนที่เด็กไปทุกวันนั่นแหละนะขอเวลาเขาสักชั่วโมงหนึ่งเขาก็สิบ่ใจดำขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่านะนะยิ่งดีซะอีกมันได้เป็นวิทยาทานให้แก่เด็กๆเป็นความรู้แก่เด็กๆเออเพราะว่าเด็กน้อยบางคนเขาบ่มีรถบ้านเขาบ่มีรถครับนะบ้านเขาบ่มีรถเขาจะเปิดเป็นบ่เปิดบ่เป็นนะเปิดประตูบ่เป็นดอกเด็กน้อยบางคนน่ะนอกจากเอ่อบ้านผู้ใดเด็กเด็กน้อยฉลาดบ้านมีรถแน่เออพอเฮ็ดเป็นอยู่แต่กับเด็กยากจนบางคนไม่เปิดแม้กระทั่งเปิดประตูรถยังไม่เป็นเลยนะนะพอเขาปิดแล้วก็ปิดอยู่นั่นน่ะตายอยู่ในนั้นแหละถ้ามันเปิดเปิดไม่เป็นจริงๆนะดังนั้นก็คือบ่ให้บ่ช่วยเอ่อขอความอนุเคราะห์จากรถตู้รถส่งเรียนที่ไปส่งซุมื้อก็ได้นะให้เด็กๆมาเข้าแถวกันแล้วขึ้นไปทีละคนนะแล้วก็ทำท่าติดในรถช่วยตัวเองลองช่วยตัวเองดูซิช่วยตัวเองยังไงนะ เอฟ ซี สุราษฎร์สวัสดีครับ เอฟ ซี สุราษฎร์อ๋อเพิ่งเห็นคุณธวัชชัยวังทเสนใช่ไหมครับ เอฟ ซี สุราษฎร์โอ้วังทเสนนี่เหมือนนามสกุลเหมือนคนเหนือเนาะแต่อยู่สุราษฎร์ไม่น่าเชื่อนะส่วนมากวังทเสนวังทเสนเสนเสนนี่เป็นคนทางเหนือเนาะสวัสดีก็สวัสดีนะผู้ชมแปดคนเนาะก็มาเตือนภัยนะครับเนาะคลิปนี้ก็ได้เว้าเต็มๆนะ <laughs> บ่ต้องไปอ่าเสียเวลากินข้าวต้องได้อยากเว้าก็อยากเว้าอยากกินข้าวก็อยากกินอยู่นะก็เลยมาเตือนภัยก่อนก่อนก่อนสิไปเฮ็ดงานเด้อว่ามันมันมีเวลาปกติผมสิไปออกจากบ้าน เจ็ดโมงครึ่งนะครับออกบ้าน เจ็ดโมงครึ่งใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีจากบ้านถึงที่ทำงานนะเพราะต้องไปเคารพธงชาติ <laughs> ไปเอ่อไปก่อนไปก่อนแปดโมงไปฮอดก่อนแปดโมงเช้าจากสิบนาทีนะเพื่อเขาจะได้เช็คยงเช็คยอดบางคนเคารพธงชาติแปดโมงเช้ากูไปแปดโมงบ่ต้องเพื่อสิบโมงสิบเอ็ดเช็คยอดเลยแม่นบ่ครับนะ <laughs> นะมันต้องเห็นใจเขาใจเราเพราะเพราะว่าบางทีเราไปช้าสิมันตายในบ้านไหมวะ <laughs> พอมีแล้วอืมอันมีแล้วอยู่ในค่ายแล้วเพิ่งตายไปนะ <coughs> บ่ไปเคารพธงชาติบ่ไปทำงาน หมู่ก็บ่รู้ หมู่ก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังบ่ยังบ่ไปเฮ็ดงานบ่มีผู้ใดรู้ พอตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็ยังบ่ไปอีก อ้าว เขาก็สงสัยเขาเลยคนไปตามอยู่บ้าน สุดท้ายแล้วเป็นศพนะครับเนี่ย นี่นี่เป็นอุทาหรณ์จากหมู่พวกที่อยู่บ้านข้างกัน อยู่ติดกันก็ลองเบิ่งดิ เฮ้ยมันตื่นหรือยังวะเช้าๆมันตื่นหรือยังวะมันแต่งตัวหรือยังวะปกติเคยเห็นมันใส่รองเท้าแล้วนี่ เออปกติเวลานี้มันใส่รองเท้าไปทำงานแล้วนี่วันนี้มันยังไม่ตื่นเฮ้ยมันเมาแฮงหรือเปล่า หรือว่ามันตายก็ลองลองลองเป็นนั่นแหละ ลองเบิ่งเบิ่งกันดูแลกันนะครับ สังคมทุกมื้อนี้มันเป็นสังคมแบบตัวไผตัวมัน หาคนมีน้ำใจยากซุมื้อนี้นะ หาคนมีน้ำใจยาก มันมีซุกไอ้นั่นแหละ มีมีทุกที่ทุกนั่นคนที่เห็นแก่ตัวนะ แม้แต่กับผมคือกันก็บ่ได้มีจิตอาสา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกนะบ่ได้มีจิตอาสา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันก็มีคนเขามีความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ แต่ว่าก็อย่าให้มันหลายเกินนะ ความเห็นแก่ตัวก็อย่าให้มันเยอะเกินก็พยายามลดลดมันลงแหน่นะ อ่า มีจิตอาสาจักบ่ต้องเต็มร้อยดอกจัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมีจิตอาสาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สังคมมันสิน่าอยู่มากเลยนะ ถ้าบ่บ่มีคนเห็นแก่ตัวไว้นะ นะ คือจั่งผมเว้าอยู่นี่แหละ คนเบิ่งประมาณ อ่ะ ผมให้ถึงบ่ถึงห้าร้อยคนนะ คลิปนี้บ่ถึงห้าร้อยวิว แต่ว่ามีคนฟัง เออ จากหนึ่งคน มันก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วต่อไป ประสบผลสำเร็จแล้วที่ได้ออกมาเว้าให้ฟัง แล้วก็ที่บ่ได้ตกเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพต่อไปนะ อีหลีบางคนก็เถียงเด้เอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ดอกมันเป็นไปบ่ได้ดอกก็ลอง search หาข้อมูลเบิ่งนะครับ search ข้อมูลเบิ่งแก๊งมิจฉาชีพนะแก๊งมิจฉาชีพเบิ่งใน TikTok ก็ได้ครับ เขาเอามาแชร์แชร์แชร์ประวัติกันได้ ที่ว่าหนักที่สุดที่ผมเห็นนะ โอนเงินออกจากบัญชีเจ้าของไปบัญชีเจ้าของถูกดูดกลางอากาศ เคยเห็นบ่ครับถูกดูดกลางอากาศ ผมเบิ่งใน TikTok กันแหละ หมอนั่นแกรู้แกรู้แล้ว รู้ตัวแล้วว่าบัญชีของแกนั้นไม่ปลอดภัยจากแก๊งมิจฉาชีพ ก็เลยจะโอนออกจากบัญชีนี้ไปเข้าอีกบัญชีหนึ่งซึ่งเป็นบัญชีของตัวเองเหมือนกัน ชื่อตัวเองเหมือนกัน โอนไปปั๊บเงินออกแต่บ่มีเงินเข้า <laughs> นะครับ เงินออกแต่บ่มีเงินเข้าเงินหายไปไสนี่แหละถูกดูดกลางอากาศเขาว่านะครับมันมีมันมีจริง มันมีอีหลีแม้กระทั่งตำรวจที่โดนจับที่จับได้ล่าสุดพันตำรวจโทไหมที่เชียงใหม่หรือเชียงรายนั่นแหละ ที่ร่วมขบวนร่วมขบวนการนะนะนั่นแหละก็ยังมีต่อไปนะมันเป็นไปได้ทุกอย่างซุมื้อนี้นะครับนะดังนั้นแล้วก็อย่าไปเชื่อใจผู้ใดจะอย่าไปเชื่อใจแม้กระทั่งญาติพี่น้องยังเชื่อใจบ่ได้เลยซุมื้อนี้นะแล้วมันสิเชื่อใจผู้ใดได้อีกนะครับนะก็เฮ็ดหยังต้องระวังนะครับนะเพราะว่าสังคมซุมื้อนี้ <coughs> มันอันตรายเนาะ แต่ก่อนมันก็บ่มีเดะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมก็บ่รู้ว่าต่างประเทศต่างชาติเขามีบ่รู้นะ แต่ว่าในเมืองไทยนี่ระบาดหนักมากเลยนะครับนะ แม้กระทั่งที่ทำงานผมก็ถูกไปหลายคนคือกันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ฉะนั้นก็บ่อยากให้มาเกิดกับคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ คนที่เบิ่งผมอยู่นี่นะครับนะ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวผมก็ได้เวลาไปเอาข้าวให้หมาแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวก็สิแต่งตัวไปเฮ็ดงานแล้ว จั่งพบกันใหม่คลิปหน้ามื้อแลงนะครับเนาะ ได้หยังกินก็จั่งเบิ่งติดตามกันแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อา ออกไงอะ ป